มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะตอนที่เราตัดผมเสร็จแล้วนะเราจะสะบัดผ้าเรากันขอบเสร็จแล้วนะ เรากันขอบเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็นี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ย ปัดปัดปัดออกมาตัวนี้มันจะใส่แป้งได้เห็นนะใส่แป้งได้เห็นนะเออเราก็จะสะบัดมาปั๊บแล้วเราก็มาปัดคอใช่ไหม พอปัดคอเสร็จปุ๊บมีจังหวะหนึ่งผมผมจะซีดคอมผมจะช็อต feel มากเลยช็อตเนี่ยคือบางทีอะถ้าเราไม่ได้ใช้ไดร์อะนะเราก็จะดึงผมอย่างนี้มา แล้วก็จะมาสะบัดผมนะแล้วเราก็จะเอากลับมาพันใหม่ สะบัดอันนี้ที่ไรลูกค้าลงโต๊ะทุกทีเพื่อนๆเป็นกันไหม พอสะบัดปุ๊บลูกค้าลงโต๊ะเราก็จะบอกเดี๋ยวก่อนนะครับยังไม่ได้กันหน้าเลยอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็คือแบบลูกค้าก็ไม่รู้นะว่าเราจะกันหน้าหรือไม่กันหน้าบางร้านเขาไปตัดผมกันหน้าบางร้านเขาไม่กันหน้า แต่เวลาจังหวะสะบัดเนี่ย หลังๆนี่ผมก็เริ่มแก้ไขแล้วแก้ไขเป็นใช้ไดร์เป่าเอาไดร์ไดร์เป่าเอาไม่ได้สะบัดแล้วเมื่อก่อนมันไม่มีไดร์ไงเราอยู่กับพ่อมาไม่มีไดร์อะเนาะเราก็ใช้เป็นห่อแล้วก็สะบัดมาสะบัดข้างๆนะครับแล้วก็ห่อไว้เหมือนเดิมอ่าใช่ไหม เออ ใครเป็นบ้าง คอมเมนต์หน่อยไปละ